เมื่อสามปีก่อน ผมเป็นนักข่าวท้องถิ่นที่ตามติดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องสุดสะเทือนขวัญ ฆาตกรรายนี้เหี้ยมโหดมาก เขาซ่อนศพเหยื่อไว้ในที่ที่คาดไม่ถึง ภายในรูปปั้นปูนปลาสเตอร์ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ผมจำได้ถึงวันที่พบรูปปั้นนั้นได้ดี มันถูกวางทิ้งไว้ข้างถนน ไม่มีใครรู้ว่ามันมาได้อย่างไร จนกระทั่งมีคนได้กลิ่นเหม็นเน่า ครับ ผมนักข่าว พบศพในรูปปั้นปูนเหรอครับ บ้าไปแล้ว การสืบสวนเริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มข้น ตำรวจพยายามหาเบาะแสทุกวิถีทาง แต่ฆาตกรกลับทิ้งร่องรอยไว้น้อยมาก ราวกับว่าเขารู้ทุกอย่าง ผมเริ่มสงสัยในตัวช่างปั้นที่สร้างรูปปั้นนี้ เขาเป็นคนเก็บตัวและดูมีลับลมคมใน ผมพยายามเข้าหาเขาเพื่อขอสัมภาษณ์ แต่เขากลับปฏิเสธทุกครั้ง ผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น เขาตะโกนใส่ผมด้วยท่าทีหวาดกลัว สุดท้ายผมก็รวบรวมหลักฐานได้เพียงพอที่จะส่งให้ตำรวจ พวกเขาบุกเข้าไปในบ้านของช่างปั้น และพบกับความจริงที่น่าสะพรึงกลัว เขาคือฆาตกรที่ตามหา คดีนี้สอนให้ผมรู้ว่า บางครั้งความชั่วร้ายก็ซ่อนตัวอยู่ในสถานที่ที่เราคาดไม่ถึง